เอาล่ะท่านผู้ชมก็เมื่อ 2 คลิปที่แล้วนะฮะผมทำการสอนผ่านอีเวนต์ The Classic ก็คือตรงนี้นะฮะของทาง TDS ไปแล้วใช่ไหมแต่นอกจากตัวอีเวนท์ที่เราผ่านไปนะฮะในอีเวนต์ The Classic เนี่ยมันก็มีสกุลเงินให้เรานั่งเก็บด้วย ซึ่งเป็นสกุลเงินที่มีชื่อว่า Ticket นะโดย Ticket เนี่ยมันจะเป็นสกุลเงินที่ drop อยู่ตามด่าน โดย Ticket สำหรับ TDS นะฮะมันจะมีอยู่ 10 Ticket ด้วยกัน ก็คือ 5 อันเนี่ยอยู่ในด่านแล้วก็อีก 5 อันจะอยู่ใน Lobby ก็วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำการสอนหาทั้ง 10 อันกันเลย แล้วก็เราจะมาอธิบายกันด้วยว่า ticket มันสามารถทำอะไรได้ แล้วก็ไอโทเค็นที่เราได้จากการผ่านด่านไอ The Classic เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้ ก็เดี๋ยวจะอธิบายพร้อมกันในคลิปนี้เลยนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเรามาสอนหากันก่อนนะ ก็ไปเริ่มเลย ตัวชิ้นแรกเนี่ยก็คืออยู่ที่ข้างบนนี้นะ ก็คือข้างบนหัว minigunner โดดขึ้นมาแล้วเก็บไปปึ๊บนี่นะฮะอันที่ 1 และอันที่2นะฮะก็คือให้เราเข้ามาที่ Survival ตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย เก็บไปปึ๊บเรียบร้อย แล้วก็ทำการออกมานะฮะ อันที่ 3 จะอยู่ข้างหลังไอประตูไป Event The Classic นะ ก็ให้เราเข้ามาข้างหลังนี้เลยนี่เก็บไป และอันที่4นะฮะก็คือให้เราเนี่ยออกมาจากไอตรง portal นะแล้วก็มาที่รูปปั้นเฟอร์รี่ตรงนี้ ข้างหลังนะฮะมันจะมี ticket อีกอันหนึ่งปึ๊บโอเค และ ticket อันสุดท้ายที่อยู่ใน Lobby เนี่ยก็ให้เรานะฮะมาที่ข้างหลังนี้นะ มาที่ข้างหลังเนี่ยมันจะมีเมืองอยู่ ก็ให้เราทำการเดินไปเรื่อยๆ จนพบกับต้นไม้ต้นนี้นะฮะนี่เห็นไหมข้างหลังมันจะมี ticket อยู่เรียบร้อยนะฮะเป็นอันที่ 5 และอีก 5 อันที่เหลือนะฮะอย่างที่บอกไปนะมันอยู่ในด่าน The Classic พวกนี้แหละ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มมาที่ด่านแรกกันก่อนเลย โดยด่านแรกนะฮะอันนี้เป็นจุดเกิดของเรานะ ก็ให้เราเนี่ยทำการเดินไปที่ข้างซ้าย แล้วเราก็จะพบกับ ticket นะฮะอยู่ตรงไกลๆแบบนี้เลย ก็ทำการเก็บไปสำหรับอันแรกปุ๊บ และนี่มันอะไรเนี่ย F4 Carrot แบบว่าไว้อะไรแครอทอะไรวะเนี่ย แล้วก็ ticket อันต่อมานะฮะอยู่ในด่านที่ 2 นะ ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่รู้วิธีผ่านด่านแรกแล้วก็ปลดล็อกด่านที่ 2 เนี่ย ก็สามารถลองย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้ผมทำการสอนผ่านไปแล้วนะ ก็มากันเลยนะฮะดู ticket เนี่ยมันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งอันนี้ผมเก็บไปแล้วมันก็เลยจะไม่มี แต่เอาเป็นว่ามันอยู่แถวๆนี้นะฮะสำหรับ ticket ด่านที่ 2 และในด่านที่ 3 นะฮะตัว ticket เนี่ยมันจะอยู่ข้างๆกับจุดเกิดซอมบี้เลยนะ ก็คือให้เราเดินตรงมา แล้วก็เลี้ยวมาข้างซ้ายนิดนึงนี่มันจะมี ticket อยู่เก็บได้เลย เรียบร้อยนะฮะสำหรับด่านที่ 3 แล้วก็ด่านที่ 4 นะฮะให้เราเนี่ยทำการเดินมาข้างหลังนะ ข้างหลังฐานของผู้เล่นนะก็ข้างหลังนี้มันจะมี ticket อยู่เรียบร้อย และสุดท้ายนะฮะด่านที่ 5 ก็ให้เราเนี่ยทำการเดินมาที่จุดเกิดซอมบี้แล้วจากนั้นเลี้ยวขวามา เราจะพบกับ ticket อยู่นี้เรียบร้อย เอาล่ะและนั่นก็คือ ticket ทั้งหมดของ Event The Classic นะฮะสำหรับ Tower Defense Simulator นะ โดยถามว่า ticket สามารถทำอะไรได้ก็ตามผมมาเลยนะฮะ คือ ticket เนี่ยเราจะสามารถใช้ได้ใน map ที่มีชื่อว่านี่ The Classic นะฮะก็คือเป็นแบบอีเวนต์ของทาง Roblox เขาก็ให้เราเนี่ยทำการกดเล่นได้เลย เอาล่ะมากันเรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยข้างบนเนี่ยจะสังเกตได้ว่าผมมี ticket อยู่ 10 อันนะ ก็คือที่ไปนั่งเกมเมื่อกี้แหละ และข้างๆนะฮะมันจะมี R อีก 5 อันนะ คือ R เนี่ยมันจะเป็นโทเค็นโดยวิธีการได้นะฮะ คือให้เราเนี่ยทำการผ่านด่านในอีเวนต์นี้ครั้งแรกนะ คือถ้าเกิดเราผ่านด่านที่ 1 ครั้งแรกเนี่ยเราก็ได้มา1โทเค็นแล้วก็ไปแบบนี้ทั้ง 5 ด่านนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะ โดยวิธีการใช้เนี่ยให้เราทำการกดเข้ามาที่ Roblox The Classic พอกดเข้ามาแล้วนะฮะ มันก็จะมีของให้เราสามารถซื้อได้อยู่นะ โดยตัวของ ticket นะฮะ เราสามารถจะซื้อเพื่อเอาไอเทมในเกมได้ หมายถึงไอเทมในแบบนี้นะ อย่างเช่นไอบอลนี้ที่คนกำลังปาใส่ผมอยู่นะ <laughs> หยุดปาที่เพื่อนรำคาญ โอเค ticket เราสามารถมาซื้อได้ ก็ทำการซื้อไปเลยเป็น Rocket Launcher แล้วกันนะ นี่ พอซื้อมาแล้วนะฮะ แล้วก็จะสามารถเอา Rocket Launcher เนี้ยไปยิงชาวบ้านเล่นได้ ซึ่งเขาไปไหนแล้วไม่รู้ เอาละตรงนี้ยิงแล้วตายไหม โอเคไม่ตายแค่แบบ <laughs> เป็นเอฟเฟกต์เฉยๆประมาณนั้นนะฮะ สามารถเอามาซื้อได้ และในส่วนของโทเค็นนะฮะ ก็คือสามารถได้จากการผ่านด่านนะ เราจะสามารถเอามาซื้อของแต่งตัวนอก map นี้ได้ โดย 5 โทเค็นนะฮะ จะสามารถซื้อผ้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็ซื้อมาเลย ปึ๊บนะฮะ แล้วมันก็จะมีนี่ cutscene ด้วย โคตรเท่ เอาละแล้วก็เรียบร้อยเต้นเลย เอาละแล้วก็เข้ามาที่หน้าอวตารนะฮะ กด Accessory นะ แล้วน่าอยู่ที่ bag มั้งที่เราได้มาเมื่อกี้ ใช่นะฮะ อันนี้เป็นไอเทมอีเวนท์ที่เราได้มานี่เอา5โทเค็นที่ได้จากการผ่านด่านนะฮะ มาซื้อได้ก็จะได้เป็นประมาณนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าค่อนข้างจะเท่อยู่มั้ง เป็นประมาณนั้นนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อน ถ้ามีความเห็นยังไงก็สามารถมาคุยกันได้ แล้วก็บ๊ายบายฮะ